เข้าสู่แนนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปเยี่ยมบ้านของพี่ลินเดเละกัน เช่นเคยนี่บ้านพี่ลินเดเละ
ไม่ให้เกียรติกูเลย
<coughs> นี่นะคะก็คือพี่ลินเดเละตัวจริง
อืม
มานี่
ไม่ให้เกียรติกูเลย โอเค
พี่ลินเดเละนี่ค่ะ คือหมาน้องห้องของพี่ลินเดเละนะคะ เจ้าตุนะคะ
อีบ้า
ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ คือน้องดาด้านั่นเองนะคะ นี่ค่ะ คือพี่ลินเดเละ
ดักแชนแนลดาดาวีโซคูค่ะ ไปดูกันได้เลยนะคะ
มานี่ มานี่
เอาไป
นี่ค่ะ คือพี่ลินเดเละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมบ้านของเขาว่าใหญ่มากเท่าไหร่
ได้
แล้วก็จะมาดูนะคะว่าบ้านพี่ลินเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อืม นี่นะคะ เราจะมาดูพี่ลินอาบน้ำนะคะ อันนี้คือโซนห้องอาบน้ำนะคะ อืม อาบน้ำได้ด้วย ดูโอ้ย ตอนนี้นะคะ นี่คือร่างอวตารของแนนนะ โอเคค่ะ
เกี่ยวอะไรกับอวตารวะเนี่ย
โอเคค่ะ เราก็จะมา อาบน้ำกัน <laughs> ใจเหลืองปะ พี่ลินอันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าพี่ลินเลยเขาจะประกวดชุดผีน้อยนะคะ หันษานะ อืม
มันมันประกวดไปตั้งนานแล้ว
แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน
ตอนนี้เขาอาจจะประกวด
นั่งอาบแดดนะคะ อืมค่ะ แต่ทำไมพี่ลินเขาไม่เล่นคะคุณดาด้า
เขาไปประกวด มั้ง พี่นายลองไปดูไดอารี่ดิ
แล้วก็โซนนี้นะคะ ก็คือโซนน้ำตกค่ะสามารถอาบน้ำได้
พี่นายไปดูไดอารี่ดิ
โอ้ยเย็นซะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือโซนคนที่ไม่สบาย ใช่ด้วย <laughs> ไม่สบายหนัก ส่วนนี้นะคะ ก็คือตุ๊กตาของพี่ลินเดเละไอ เจ้าชายอย่า นี่ เอ้าแล้วไปสิ เออ ได้เลยค่ะ อ่ะ อีกแล้ว นะคะ ต่อไปนะคะอ่าพี่ลินเดเละจะเดินมาทำไมเนี่ย ส่วนตรงนี้นะคะ คือโซนของกระต่ายน้อยหันษานั่งอยู่ ส่วนตรงนี้นะคะ คือโซนขายเสื้อผ้านะคะ อืม
นี่ด้วย
ต่อไปนะคะ คือโซน หมาห้องๆนะคะ เจ้าตุนะคะ แต่มันเดินไม่ได้นะคะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในแก๊งเดเลนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เราจะมานั่งทานข้าวกัน มันใช่เรื่องปะโอเคค่ะ เราก็จะมานั่งกินเหล้ากัน พี่ดินเละมาดิ เฮ้ยมาเมากัน <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอาบน้ำนะคะ
เดี๋ยวเอาไปเสียบ
โซนนี้คือโซนอะไรนะ
เดี๋ยวเอาไปเสียบแบตก่อนนะ
หมอนไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมอแกะไอ้แกะน้อย แกะน้อยคุณหมอน้อยเอ้ย
แกะอะไร อะไรกันแน่
ต่อไปนะคะ นี่ก็คือที่ทานอาหารอย่างเช่นรวมปาร์ตี้อะไรพวกนี้ก็จะมากินกันได้ ปาร์ตี้น้ำชาอะไรพวกนี้นะคะ
ปฏิกัญชา
น้ำชา ไม่ใช่การชานะ น้ำชา
ได้ยินกัญชา
นะคะ
กัญชามันเป็นมะเร็งนะคะ
ก็จะ ตรงนี้นะคะคือ
ไม่ดี
อ่าที่ทานอาหารเหมือนกัน หมดเนี่ยแหละ สวยเนาะอืม แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ โซนนั่งดื่มน้ำชานะคะ พี่ลินเลยทำอะไรเอาพี่ลินเลยกิน
โอ้ยไอไม่ได้
ข้าวแล้วกินขนมกินอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะคือ
โอเคได้ละ
โซนเขา โซนอ่า ต้นซากุระนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่แบบจะจีบสาวอ่ะ มาจีบกันตรงนี้นะคะแล้วรักจะสมหวังค่ะ
ไม่ใช่ คนละเรื่อง
<laughs> ตำนานนะคะ เรากล่าวกันไว้ โอเค
จากยันเดเลซิมูเลเตอร์
อันนี้นะคะก็ คือไดอารี่ของพี่ลีเดเระนะคะ เดี๋ยวเราพาน่าจะมาเปิดให้ดูก็แล้วกัน อืม แล้วตรงนี้นะคะก็คือ
แฮร์รี่ครบไหมล่ะสวย
น้องแมวนะคะนั่งได้ด้วย นี่ แล้ว ผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไร เออ คือว่าวันนี้ฉันต้องสระผมนะ
นะ
เพราะว่าฉันมีลงน้ำขี้โคลนมันนะแค่ โอ้ยน่าสงสารก็เป็นแผลนะคะ ตรงเข่า เดี๋ยวจะให้ดู นี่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  นี่
ไหนวะ
นี่ตรงเข่านี่ตรงเข่า
เอาออกไปสิ
นี่นะ นี่ให้คุณดาด้าดูส่วนตรงนี้นะคะ
เออเออเห็นละ
คือที่ปรุงยาของพี่ลีเดเละนะคะ สามารถปรุงยาได้
จะเอาไปให้พี่ปื้มกิน
ส่วนตรงนี้นะคะก็คือน้องแมวนะคะกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ถือดอกไม้อยู่มั้งส่วนนี้นะคะพี่ลีเดเละเขาจะทำการขายของคนเดียวนะคะ อืมค่ะใบพัดนะคะ อะไรนู่นนี่นะคะ <laughs> โอ้ยใช่เรื่องไหม
ถ้าหายไปพัดต้องคนที่อยากให้
แล้วตรงนี้นะคะก็คือ อะไรกระทากระทาอะไรสักอย่าง
อยากให้พี่ลิน
เขาเรียกว่ากระทาเลยนะโอ้ลืมไปลืมรีวิวอันนี้
พี่แนนอยาก พี่ อยากให้พี่ลินเขาเปิดประกวดชุดกิโมโนเนาะ
อืม
อยากมาก
อันนี้นะคะก็คือห่วงยางค่ะ เอาไว้ลอยเป็ด <laughs> ลอยกลางอากาศนะคะเฮ้ยมันใช่เรื่องไหม
เดี๋ยว
ก็ขอเดี๋ยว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 เรา
ชั้นสองรีวิวยัง
ไปชั้นสองก่อนนะคะอืมชั้นสองฮู้ฮู
เลยสิบห้านาทียัง
้ ยังสี่นาทีอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ซอนะคะ ตรงนี้เราก็ขึ้นมาชั้นสองของพี่ลินเล็กกันแล้วนะคะ อืม นั่งได้ด้วยเออขี้เกียจพูดจัง <laughs> ตรงนี้นะคะก็คือ โซน โซนอะไรเนี่ย โซนอาบน้ำเหรอ เออ ใช่ โซนอาบน้ำนะคะ น้ำแข็ง อุ้ยหนาวจัง เออ หนาว อันนี้นะคะก็คือ อ่า เพนกวิน เพนกวิน เดินตุ้ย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 อยู่น่ารักจุงเบย อืม แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือสระว่ายน้ำพี่เรียนเลยสามารถมานั่งได้เอ้ยแต่โดดน้ำไม่ได้ทำไง
เป็นเลยเหรอ
ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนตรงนั้นคืออะไรเปิดได้ไหม ไม่ได้ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือโซนมันกำลังทำอะไรอยู่ ก็ไม่รู้นะนั่งได้ด้วย เออ เรามานัดคุยกับ เฮ้ยอย่า ตรงนี้นะคะก็คือ
เฮ้ยใครเข้าอันเนี้ยพี่หนันนั่นน่ะ
อ๋อเอาละ อันนี้นะคะ ตรงที่ตรงนี้ก็คือที่นั่งนะคะ
อือหือ
แล้วก็มีแพนกิ้งมานั่งตักเราด้วยอุ้ยน่ารักจุงเบ
เพนกวิน เพนกิ้งอะไร
ย อืม เฮ้ยรู้สึกหิวข้าวอะลงไปก่อนนะปั๊มนึง เออหิวข้าวในหลายเพนะไม่ได้หิวข้าวคนจริงๆนะคะ อืม โอเคค่ะ เราจะไปกินกันเลยนะ
ลุงเป็นเด็กดีลุงไม่ได้ปิดไฟเลย
เงียบ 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 อืมทำไมเน็ตโหลดช้าจัง
แม่ปิดไฟให้หน่อยนะ
เออ แล้วก็ การเยี่ยมชมก็จบไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย